แม่น้ำสะแกกรัง เป็นแม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านตัวจังหวัดอุทัยธานี โดยมีต้นกำเนิดอยู่ในเทือกเขามงโกจู จังหวัดกำแพงเพชร ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่บ้านท่าซุง ตำบลท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี มีความยาวประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร แม่น้ำสะแกกรังถือเป็นสายเลือดหลักของจังหวัดอุทัยธานีเลยก็ว่าได้ เราเรียกแม่น้ำสะแกกรังตั้งแต่ช่วงปากคลองขุมทรัพย์ หรือคลองอีเติ้ง ที่บ้านจักสา อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งน้ำจะเป็นสองสี แล้วไหลผ่านตัวเมืองอุทัยธานีไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยา ที่อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มีความยาวจากต้นน้ำถึงจุดที่บรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร
เจอยิ่งเข้าเป็นมองจ้องมาสู่ทำนองเกี่ยวฟ้า ใครกันเป็นผู้พี่ใจ
คุณภาพน้ำแม่น้ำสะแกกรังย้อนหลัง หก ปี ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรม พบปัญหาคุณภาพน้ำรุนแรงในทุกจุดตรวจวัด อาจเนื่องจากสภาพโดยธรรมชาติของแม่น้ำสะแกกรัง มีสภาพการไหลค่อนข้างน้อย น้ำมีสภาพนิ่ง พบวัชพืชและผักตบชวาลอยอยู่หน้าผิวน้ำค่อนข้างหนาแน่น รวมทั้งพบแหล่งกำเนิดน้ำเสียจำนวนมากในช่วงที่แม่น้ำสะแกกรังไหลผ่านชุมชนช่วงกลางเมือง อาทิเช่น ตลาดสด ร้านอาหาร รีสอร์ท ชุมชนเรือนแพ และการเลี้ยงปลาในกระชัง ซึ่งเป็นการเพิ่มปริมาณความสกปรกในรูปแบบสารอินทรีย์ให้กับลำน้ำจนเกินขีดความสามารถการรองรับได้ของแม่น้ำสะแกกรัง เกิดการเน่าเสียตลอดลำน้ำ ภาพฝันในการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการของเสียในชุมชนเรือนแพต้นแบบนำร่อง และการสร้างเครือข่ายติดตามตรวจสอบและเฝ้าระวังคุณภาพแม่น้ำสะแกกรังในครั้งนี้ ก็เพื่ออยากเห็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน ในการช่วยกันป้องกันและฟื้นฟูคุณภาพของแม่น้ำสะแกกรัง โดยการมีระบบบำบัดน้ำเสียรวมของชุมชน มีการบำบัดน้ำเสียณแหล่งกำเนิดและมีการติดตามตรวจสอบและเฝ้าระวังคุณภาพน้ำแม่น้ำสะแกกรัง เพื่อให้ชาวอุทัยธานีเป็นเมืองสวย มีแม่น้ำใส ประชาชนใส่ใจสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สี่ และเทศบาลเมืองอุทัยธานี ได้คัดเลือกเรือนแพและบ้านริมน้ำแม่น้ำสะแกกรัง เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบจำนวน ห้า หลังคาเรือน ติดตั้งทุ่นกักขยะลอยน้ำจำนวน ห้า ชุด และถังดักไขมันจำนวน สี่ ชุด
จะได้เข้าครอรักรวมเรือนหอก็ร่างสร้างตัว ฟังเพลงเพลงหรือไม่เพลงของชาวไทยเรา ใจสะรานรำวงสามัคคีชาวบ้านเดินเริงเบิกบานยังวิมานสวรรค์แม่อุทัยจึงให้ไฟฝันรักร่วมฝันฝันรักกันมั่นใจฟ้ารำวอยอยู่เคียงไปมันจึงรักเพลงไทยเป็นไทยอุรา ฟังเพลงจึงเพลงหรือไม่เป็นของชาวอุทัยเราใจสะรานรำวงสามัคคีชาวบ้านเดินเริงเบิกบานยังวิมานสวรรค์เพลงอุทัยจึงให้ไฟฝันรักร่วมฝันฝันรักกันมั่นใจ